ณ รุ่งเช้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ผมตื่นมากับความเงียบสงัด หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จ ผมก็มุ่งหน้ามายังวน.อุทยานน้ำตกห้วยแม่ไข ซึ่งเป็นจุดรวมพลของการเดินทางในทริปนี้ และก็เป็นอีกครั้งที่ผมไม่ได้วางแผนในเรื่องของอาหาร หลังจากเตรียมความพร้อมเสร็จ จะมีรถมารับนักท่องเที่ยวเพื่อพาไปยังจุดเริ่มเดิน เหล่าบรรดาน้องๆลูกหาบที่มารับจ็อบพิเศษในช่วงปิดเทอม คันนี้ไม่ใช่รถผม และดูเหมือนอากาศวันนี้จะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ เพราะยังไม่ทันจะเริ่มเดิน ฝนก็ตกลงมา
มองกล้องหน่อยเด้ มองกล้องหน่อยแล้ว ทำไมยิงจังเลยอ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อโตครับ
โตชื่ออะไรนะคะ ตอบ ชื่อเอ๋นะคะ
และเราทั้งห้าคนก็รู้จักกันอย่างเป็นทางการ จะมีแค่ผมกับนายที่ต่างคนต่างมาคนเดียว ส่วนพี่ปุ้ย แอม และเอ๋มาด้วยกัน และนั่นเองคือเป้าหมายของพวกเรา
โอเค ก็ ตอนนี้นะฮะ ยังไม่ทันเดิน ยังไม่ทันเริ่มเดินก็เละแล้วนะครับ พายุเข้า กรมอุตุบอกพายุไม่มาภาคเหนือก็ ก็เละอยู่ดี
ดูเหมือนว่าทริปนี้จะเป็นทริปแรกที่ผมเละตั้งแต่ยังไม่เริ่มเดิน ในการเดินทางครั้งนี้ชุดผมเป็นชุดสุดท้ายที่มาอย่างจุดเริ่มเดิน จากที่สังเกต ดูเหมือนว่านักเดินทางผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายซะอีก พวกเราเริ่มออกเดินทางในเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง สำหรับเส้นทางก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่ยากอะไร เป็นเส้นทางที่เดินได้เรื่อยๆ จะมีก็แค่ระวังลื่นขี้โคลนที่ฝนตก ดอยหลวงตาก ตั้งอยู่ในวน.อุทยานน้ำตกห้วยแม่ไข ตำบลบ้านกระเซาะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ดอยหลวงตาก มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทางเดินประมาณ สิบเอ็ด กิโล และมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร เมื่อเดินมาได้สักระยะ กระเป๋าที่แบกน้ำหนักมากว่า ยี่สิบ กิโลของนาย ก็ดูเหมือนจะรับน้ำหนักไม่ไหว แต่เราก็ช่วยกัน ให้ปัญหาแค่นี้ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางของเรา สำหรับเส้นทางที่ยาวไกลกว่า สิบเอ็ด กิโล ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เมื่อเดินเข้ามาได้ประมาณ สอง กิโล บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดพักแรกของนักเดินทาง เมื่อหายเหนื่อยก็เริ่มเดินทางต่อ จากจุดนี้เส้นทางก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างที่ผมเดิน ผมก็เหมือนจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์อะไรสักอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่าน่าจะมีคนมาตัดไม้อยู่แถวๆนี้ และดูเหมือนว่าฝนจะหยุดละ และจุดที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นั่นคือ สาม กิโลแรก เพราะจุดนี้จะมีชาวบ้านเอาน้ำขึ้นมาขาย ให้กับผู้ที่เดินทางไปยังดอยหลวงตาก และสิ่งที่ผมสงสัยก็มาถึง เสียงเครื่องยนต์ที่ผมได้ยินนั้น ไม่ใช่เสียงใบเลื่อยตัดต้นไม้ แต่เป็นเสียงของบรรดาลูกหาบที่แว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขากันอย่างสนุกสนาน เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดฝันว่าจะเจอ ลูกหาบสายแว้น บรรดาลูกหาบเหล่านี้เป็นน้องนักเรียนที่มารับจ็อบพิเศษในช่วงปิดเทอม ถามว่าน้องเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรครับ น้องๆตอบว่าเอาไปเลี้ยงสาวพี่ และเมื่อเดินต่อออกมาได้อีกสักระยะก็ต้องมาเจอกับเจ้าถิ่น
มันมันขวางทางอยู่
อ้าว ไป นี่
อยู่ข้างล่าง น่ารักเชียว
ดูมันมองดิ ดูสายตามันสิ
เออ
เราต้องชมเขาสิ
อ๋อ
อืม เราจะได้ว่าเขาโหดร้ายได้อย่างไร
มามามาเก็บค่าผ่านทางใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้คือส่งสัญญาณแล้ว
อ๋อ นี่เสียงตัวนี้
มีการยกตัว
มันทำลายนักท่องเที่ยวบ้างปะ เสียงดีจริงๆ
ยอดเขานั้นคือเป้าหมายของผม เมื่อเดินเข้ามาได้ประมาณครึ่งทาง หลายคนหยุดพักกินข้าวที่จุดนี้ รวมถึงตัวผมด้วย ถ้าตบได้อยากจะตบมากๆเลย เห็นบรรดาลูกหาบตั้งวงกินข้าวกัน ผมนี่อยากจะขอเข้าไปร่วมวงด้วยเลย จากจุดนี้อีกสามกิโลจะถึงยอดดอย และหลังจากนี้เป็นจุดที่บรรดาลูกหาบไม่สามารถแว้นขึ้นไปได้แล้ว จำเป็นต้องเดินเท้า สันแคบก่อนขึ้นทางชัน ให้อารมณ์เหมือนอยู่สันคมมีดหน้าเขาช้างเผือก ฟ้าเริ่มเปิดเพราะอยู่ในจุดที่สูงขึ้น หลังจากนี้เตรียมเหนื่อยได้เลย และนั่นคือความชันที่เราต้องเผชิญ ครั้งหนึ่งผมเคยเปิดทีวีเจอรายการอยู่รายการหนึ่ง ชื่อว่ารายการ Navigator และผมก็แอบสงสัย ว่าพี่ติ๊กจะเดินป่าเดินเขาลำบากตัวเองไปเพื่ออะไร จนมาวันหนึ่งมันได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ทุกคำถามที่ผมสงสัยมันได้หมดไป เมื่อผมได้พาตัวเองมาอยู่ในจุดจุดนั้น และนี่คือต้นไทรใหญ่ แลนด์มาร์คจุดหนึ่งของที่นี่ และเราก็มาถึงจุดที่ hardcore ที่สุดของที่นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ชันที่สุดแล้ว น่าจะประมาณ เก้าสิบ องศาได้ เมื่อขึ้นมาถึงผมกลับรู้สึกหายเหนื่อยเลย บรรยากาศที่เต็มไปด้วยหมอกรอบด้าน กับความเย็นสบาย และมีเสียงลมหมอกพัดผ่าน ผมอยากอยู่ตรงนี้นานๆเลย ผ่านจุดนี้ไปอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงจุดตั้งแคมป์ละ วิสัยทัศน์ยังคงถูกปิดกั้นไปด้วยหมอก ซึ่งไม่สามารถมองเห็นอะไรที่อยู่ไกลๆได้เลย ก็เดินป่าหน้าฝนก็เงี้ย ระหว่างที่เดินทางผมคิดตลอดนะ ว่าถ้าวันนี้ไม่มีหมอก ข้างนอกจะสวยกว่านี้ไหม แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ ผมว่ามันก็สวยมากสำหรับผมละ หลังจากผ่านผาหน้าลิงมาได้ ดงกล้วยจะเป็นจุดสุดท้ายก่อนถึงจุดตั้งแคมป์ หมอกหนากว่าข้างนอกซะอีก สิบเอ็ด กิโลกับ หก ชั่วโมงในการเดินทาง ผมก็มาถึงยังจุดกางเต็นท์ และเมื่อฟ้าปิดอย่างนี้ ผมจึงเลือกจบวันนี้ด้วยเวลา ห้าโมงเย็น ณ รุ่งสาง ดาบไลท์เซเบอร์ของผมถูกเปิดขึ้น เพื่อส่องนำทางไปยังยอดดอย เพื่อรอดูแสงอาทิตย์ของวันใหม่ หลายๆคนก็ต่างพากันขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่ฟ้าปิดเหมือนเดิม ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแสงอาทิตย์ของวันใหม่ได้ และผู้พิชิต ไม่ได้มีแค่มนุษย์ เมื่ออายุมากขึ้น คนเราจะเริ่มมองเห็นความสำคัญของวันและเวลา ผมบอกกับตัวเองเสมอ จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ แล้วคุณล่ะ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้คุ้มค่าแล้วหรือยัง?